ตัวหน่อย ชื่อ
สวัสดีครับฉัตรชัยครับ
ครับผมค่าย
พยัคฆ์อรุณ
ฉัตรชัย ส.ตระกูลสิงห์
อ่า
วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
130
130ใช่ไหมชัวร์ปะเนี่ย
ไปชั่งเป็นกิโลเอาพี่
อ๋อเป็นชั่งกี่กิโลชั่งกี่กิโล
58
58เป็นไงผ่านไหม
ผ่าน
คุมมากี่โลเนี่ย58ตอนนี้
3-4 โล
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ INS ครับ
ค่ายชื่อเรียกว่าไงนะ
INS ครับ
ISS หรอแล้วเป็นชื่อภาษาไทยมีไหมหรือว่าชื่อ ISS เลยอยู่ที่ไหนอยู่ทางไหน
อยู่พัทยา
พัทยาเหมือนเดิมเนาะว่างผู้ซ้อมมีเยอะไหม
มีเยอะ
เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
2 อาทิตย์ครับ
แล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนเนี่ย
ล่าสุดต่อยอยู่อันนี้พี่ไอสัญจรอะไรไม่รู้
อ๋อที่บาซ่ารัชดาใช่ไหมเป็นไงวันนั้น
ใช่ใช่ แพ้คะแนนพี่
แพ้คะแนนขวานเพชรเลยเหรอโหเจอระดับนั้นเลยนะ
ใช่
<laughs> พี่เขาดุไหม
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้
นี่ หนองคายเล็กนี่ไง
อ่า
เคยเจอกันไหม
ไม่เลยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยดูมาไหมเอ้าแล้วพรุ่งนี้ชกไงดีอ่ะ
ไม่เลย <laughs> ไปเรื่อยๆใช่
เดี๋ยวค่อยบ้าบนเวทีเนาะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วนะ
24ครับ
ครับคนจังหวัดอะไร
ศรีเกษ
ปล่อยกี่โลแล้วเนี่ย
60 กว่า
ครับประมาณเท่าไหร่ 62นะพื้นเพเราเป็นมวย
62 ฝีมือ
ถนัดซ้ายหรือขวาแล้ว
ทั้งสอง
ครับสูง100 เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่แล้ว
70 40 50
ครับฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจเลยครับเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ